ครับเรามาดูตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับการคิดดอกเบี้ยในแบบที่3นะครับก็คือว่าเป็นเรื่องของมี gradient คือมีการเพิ่มในอัตราที่คงที่ต่อปีนะครับแล้วก็ แปลงเป็นมูลค่าปัจจุบันนะครับคือแปลงตัว G เนี่ยที่อัตราเพิ่มคงที่ต่อปีเนี่ย gradient เนี่ยเป็นตัวมูลค่าปัจจุบันหรือ P นะครับแล้วก็แปลงมาเป็น A ด้วยนะครับก็คือว่าเป็นเทียบเท่าให้เป็นรายจ่ายคงที่ต่อปีนะครับว่าเท่าไหร่ก็คือเป็นการเล่นกันของแปลง จาก G ไปเป็น P จาก G ไปเป็น A นะครับแต่ว่าไอ้ข้อนี้มันจะเป็นการผสมกัน2อัน มันไปด้วยกันนะครับ มันเอามารวมกันนะครับมาดูซิมันเป็นยังไงนะฮะเขาบอกว่าในการทำงานของโรงงานเนี่ยมันมีเครื่องจักรนะครับใช้งานได้15ปีใช้ได้15ปีก็คือว่าจะซื้อเครื่องจักรมาเนี่ยเรารู้ละมันใช้งานได้15ปีอายุการใช้งานของมันมีค่าใช้จ่ายคงที่ก็คือว่ามีค่า พวกน้ำมันหล่อลื่นการซ่อมบำรุงต่างๆเนี่ยประมาณ 10,000 บาทต่อปีนะครับแล้วอาจจะเป็นค่าพวกการช่างซ่อมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ 10,000 บาทต่อปี และว่า ในเพิ่มขึ้นปีละ 2,000 บาทนะครับตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับตั้งแต่ ปีที่2เป็นต้นไปนะปีที่1ก็ 10,000 บาทพอปีที่2ก็เพิ่มเป็น 12,000 ปีที่3เป็น 14,000 นะครับตลอดการใช้งานแสดงว่ามันมีค่าใช้จ่ายคงที่อยู่ 10,000 บาทด้วยแล้วมีส่วนที่เพิ่มอีก 2,000 บาทขึ้นมานะครับตลอดอายุการใช้งาน15 ปีนะครับและคิดอัตราดอกเบี้ยที่ 11% ต่อปีนะครับ ข้อ A เขียนแผนภูมิการไหลของเงินนะครับวิเคราะห์การลงทุนนะครับข้อ B เนี่ยเขียนสมการตัวประกอบแล้วก็หามูลค่า เทียบเท่าปัจจุบันคือแปลงมาเป็นค่า P อ่ะแปลงอะไรเป็นค่า P ข้อ B เขาบอกว่าแปลงค่าส่วนค่าใช้จ่ายคงที่นะครับเป็นค่า P ก็คือแปลง A เป็น P นะครับข้อ C เขาบอกว่า เขียนสมการตัวประกอบแล้วก็มูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันคือแปลงมาเป็นค่า P เนี่ยแปลงจากไหนเป็น P คือแปลงจากส่วนเพิ่มก็คือค่า G มาเป็น P นะครับ แล้วก็ข้อ D ก็คือว่า คำนวณมูลค่าเทียบเท่านะครับของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มาเป็นค่าคงที่รายปีคือแปลงจาก G เป็น A โอ้นี่ก็แปลงได้ครบเลยนะครับ ปีจาก G เป็น A นะครับต่อมา เมื่อแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกคำนวณมูลค่าเงินเทียบเท่าปัจจุบันรวมของค่าใช้จ่ายคงที่และค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มอ๋อพอทุกอย่างมันแปลงมาเป็น A หมดละ เราก็เอาค่า A เนี่ยทั้งแบบจาก 10,000 บาทเนี่ยแล้วก็ไอ้ส่วนเพิ่มที่ปีละ 2,000 2,000 เนี่ยมันเป็น A ด้วยแล้วมารวมกันมันจะเห็นภาพรวมว่าค่าใช้จ่าย รายปีเฉลี่ยแล้วเทียบเท่าเราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไอตัว A ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเทียบเท่ารายปีทั้งหมดเนี่ยค่า A แปลงมาเป็น P อีกทีหนึ่งโอ้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ มาดูข้อ A ก่อนสำคัญเราต้องเขียนแผนภูมิการไหลของเงินให้ได้ก่อนมันถึงจะวิเคราะห์ได้ข้อนี้ค่อนข้างสลับซับซ้อนเหมือนกันนะครับข้อ A นะครับ ข้อ A นะครับเขียนแผนภูมิการไหลของเงินหรือ cash flow diagram นะครับ cash flow diagram เขียนไป นะครับ15 ปีนะครับเราก็เขียนไปนะครับตั้งแต่ n เท่ากับ0นะครับ แล้วก็เท่ากับ1 2 3 4 5ขี้เกียจเขียนละเราก็ขีดเป็นเส้นปะไป n -1 แล้วก็ n ปีที่ n ไม่ใช่ n -1 อ่ะ n ที่14ไปเลยนะครับ n เท่ากับ14แล้วก็13 14 15ไปเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเส้นปะไปเราขี้เกียจเขียนนะครับ ปึ๊บ15ไปก็1 1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ มีค่าใช้จ่ายคงที่ 1,000 บาท 10,000 บาทนะครับก็แสดงว่ามันมีค่าใช้จ่ายคงที่ 10,000 บาทตรงนี้ บาท นะมันก็คงที่ไปที่ 10,000 บาท ตลอดนะครับ 10,000 บาท นะ10,000 บาท นะฮะ10,000 บาท แล้วมันดันมีส่วนที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับตั้งแต่ปีที่2เป็นต้นมาตั้งแต่ปีที่2เป็นต้นมานะครับ ปีที่2ผมเขียนเป็นเส้นสีนี้ละกันโอเคนะครับก็อีกปีที่2อีก 2,000 บาทนะครับ เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับมันก็คือแปลว่ามันเพิ่มขึ้นเป็น มีการเพิ่มขึ้นอย่างคงที่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงปีที่15นะครับเพิ่มเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็เพิ่มขึ้นปีละ นี่แหละ 2,000 บาทนะครับ ตรงนี้คือ G นั่นเองตรงนี้คือ A เห็นไหมนี่คือ A เท่ากับ 10,000 บาท ต่อปี นะครับแล้วก็ส่วนเพิ่มเนี่ยเพิ่มเท่ากันนะครับ G เท่ากับ 2,000 บาท ต่อปี เราได้ละนะครับนี่คือ flow แล้วก็ n นะครับแล้วก็ นี่คือ แผนภูมิการไหลของเงินนะครับโดยที่ I เท่ากับเท่าไหร่ I เท่ากับ 11% นะฮะ I เท่ากับ 11% แล้วก็ n เท่ากับ15 ปี นี่ครับ นี่คือแผนภูมิการไหลของเงินนะมีส่วนทั้งที่ส่วนเป็น คงที่นะครับค่าใช้จ่ายคงที่ 10,000 บาทหรือ A แล้วก็มี G คือปีเพิ่มปีละ 2,000 บาทต่อปีตั้งแต่ปีที่ 2 เป็นต้นไปจนถึงปีที่ 15 เลยนะครับก็มี 2 ส่วน นะครับ ข้อ B เขาถามว่าอะไรข้อ B โจทย์ ครับ เขียนสมการตัวประกอบและมูลค่าเงินเทียบเท่าปัจจุบันของ ส่วนค่าใช้จ่ายคงที่นะครับตลอดการใช้งานนั่นก็คือว่าเราจะหาว่า P เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่ จาก A นะครับ A ที่เท่ากับ 10,000 บาท ส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยต่อปีเนี่ยนะครับ10,000 บาทโดยตลอดระยะเวลาการใช้งานที่ I เท่ากับ 11% แล้วก็ N 15 ปี ก็คือหาส่วนเนี้ยส่วนแรกก่อน ส่วนที่เป็นส่วนคงที่ A เนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วน G นะครับอีกส่วนหนึ่ง เราหาส่วน A ก่อน ส่วน A นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ A เราจะหา P เพราะฉะนั้นสมการตัวประกอบนั้นตัวประกอบคืออะไรบ้างครับตัวประกอบ แน่นอนตัวประกอบที่เราต้องใช้ ก็คือ เขียนเป็นสมการเลยเขียนเป็นสมการเลยเราต้องเขียนตัวประกอบอย่างเดียวครับเราจะหา P ใช่ไหม แล้วเราเหมือนเท่ากับจะแปลงกายแปลงร่าง A มาเป็น P เพราะฉะนั้นตัวประกอบที่ต้องใช้ก็คือว่า A ต้องอยู่ข้างล่าง P ต้องอยู่ข้างบนนะครับ PA นั่นเองแล้วก็ I เปอร์เซ็นต์แล้วก็ N นี่คือสมการตัวประกอบนะครับสมการตัวประกอบ นะครับ แล้วก็ ตั้งตรงนี้ให้ได้พอตั้งนี้ได้เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งหลักได้ละ A เท่ากับ 10,000 นะครับ A เท่ากับ 10,000 แล้วก็หาเปิดไปเปิดตารางนะครับ PA โดยที่ I เท่ากับ 11% แล้วก็ N เท่ากับ 15 ปี นะ N เท่ากับ 15 ปีงั้นจากตารางตรงนี้ได้เท่าไหร่ ตาราง ได้ ไปเปิดตาราง 11% เนาะ 11% นะครับลบนี้ไปก่อน 10% นะครับ 11% 11% อยู่ไหน 15 12 10% 11% ไม่มีโอ้ตารางไม่มีทำไงดี งั้นเราต้องใช้โปรแกรมช่วยละเราต้องใช้โปรแกรมช่วยละเราขี้เกียจไปเขาเรียกว่า interpolate เอาค่าเฉลี่ย 10% มากับ 12% แล้วหาร 2 ไม่เอาเสียเวลานะครับงั้นเราใช้ตารางนะครับงั้นเราบอกว่าตารางเนี่ย ไม่มี ที่ 11% นะครับถ้าเกิดหนังสือของนักศึกษามีหรือหาตารางได้นะครับก็ใช้ตารางเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้โปรแกรม Excel นะครับ Excel ก็คือที่ PA นะครับ PA เราก็ดูที่ PA นะ เรารู้ A เราหา P ใช่ไหมจะหา P ที่ 11% นะครับใส่ 11% ตรงนี้ 11% ปึ๊บ เวลากี่ปี เวลา 15 ปี 15 ปี ได้เลยนะได้เลยก็คือว่าที่รู้ A P นะครับ 10% 15 ปีได้ตัวค่า factor คือ 7.19087 โอ้ ได้ 7.19087 7.19087 เท่ากับเท่าไหร่ก็แทนค่าตัวเลขเข้าไปก็ 10,000 นะครับคูณด้วย 7.19087 นะครับได้เท่ากับ เท่าไหร่ 10,000 คูณ 7.19087 เท่ากับ 71908.7 บาทนะครับ7 บาทนี่คือตอบแล้วเป็น มูลค่าเทียบเท่านะครับมูลค่าเทียบเท่า ปัจจุบันของค่าใช้จ่ายรายปีคงที่นะครับ ได้ A นะครับA เนี่ย 10,000 บาทมันเทียบเท่ากับ 71908.7 นะครับรวมทั้งหมดนะครับ โอเค คราวนี้ ข้อ 4 ต่อข้อ 4 ต่อ ข้อ 4 เขาถามว่า นะครับ เขียนสมการตัวประกอบแล้วคือคำนวณนั่นแหละคำนวณมูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันของส่วนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มคือค่า G มาแปลงเป็น P นั่นเองตลอดอายุการใช้งานข้อ 4 คือ P เท่ากับเท่าไหร่ จาก ค่า G นะครับจาก G ที่เท่ากับ 2,000 บาท นะ 2,000 บาทนะครับ ต่อปีเพิ่มขึ้น 2,000 บาทต่อปีใช่ไหมบวก 2,000 บาทต่อปี ครับ บวก 2,000 บาท ต่อปีนะครับ แล้วก็โดยที่ I ก็ยังคงเป็น 11% นะครับแล้วก็ N เท่ากับ 15 ปี ฉะนั้น สูตรที่เราหาค่า P นะครับก็คือเท่ากับ G ที่เรารู้ละแล้วก็แปลงกายมันโดยเอาตัวประกอบไปคูณตัวประกอบไปคูณเพื่อมันก็คือเราจะหา P โดยที่เรารู้ G ใช่ไหมก็คือ I เปอร์เซ็นต์กับ N ฉะนั้น G ก็คือ 2,000 นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดตารางหรือใช้ โปรแกรมคำนวณ P ต่อ G นะครับ I เท่ากับ 11% แล้วก็ N เท่ากับ 15เมื่อกี้ตารางเราไม่มี ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมหาตรงๆไม่ได้ในมือผมไม่มีของนักศึกษาจะมีหรือหาไม่ได้ในอินเทอร์เน็ตแต่เราใช้ Excel ได้ดังนั้นจาก Excel จากโปรแกรม Excel นะครับ ได้ เท่ากับอะไร G นะครับเรารู้ G เราจะหา P นะครับก็คือลำดับที่8นะครับโดยที่ตัวนี้ 11% นะครับ 11% แล้วก็ระยะเวลา 15 ปี 15 ปี ครับ ได้ละ ปี เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เข้าไปสิ 2,000 ใช่ไหม 2,000 2,000 คำนวณให้เสร็จก็ได้ 73741 เดี๋ยวเราคำนวณเองก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราสนใจตัวประกอบก่อนก็คือเราต้องการหา P เรารู้ G นะครับที่ 11% นะครับแล้วก็15 ปีเราได้ 36.871 36.871 งั้นได้เท่ากับ 36.871 ฉะนั้นแทนค่าเข้าไปครับแทนค่าเข้าไป 2,000 นะครับคูณด้วย 36.871 เท่ากับเท่าไหร่ครับก็คูณเข้ามา 2,000 คูณ 36.871 เท่ากับ 73,742 นะครับ 73,742 บาท นะที่จะเป็นมูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันก็คือ ANS อ๋อก็ เกือบเท่ากันกับไอตัว A นี่เลยตัว A เนี่ยเทียบเท่ามูลค่าปัจจุบันคือ 71,900 นะครับไอตัวนี้เป็น 73,000 นะครับ C ไปละนะครับ เขาถามต่อว่า เมื่อกี้เราเอา A แปลงเป็น P ละเราเอา G แปลงเป็น P ละทุกอย่างมาอยู่ในเวลาเดียวกันละ P นะครับเวลาเทียบเท่าปัจจุบัน ข้อดีก็ถามว่า เฮ้ยคำนวณมูลค่าเทียบเท่าของค่าใช้จ่าย นะครับที่เพิ่มขึ้น นะครับเป็นค่าคงที่รายปี ตลอดอายุการใช้งาน ก็คือว่าข้อดีเขาถามว่า ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคือค่า G นะครับเป็นค่าคงที่รายปีคือแปลงเป็น A นั่นเองนะครับแปลงเป็น A ครับแปลงเป็น A นี่ครับ งั้นข้อ D ครับ D ถามว่า G ที่มีอยู่เนี่ย G เนี่ยที่เท่ากับ 2,000 บาท ที่บวกเพิ่มขึ้นทุกๆปีปีละ 2,000 บาทต่อปีเนี่ยมันเทียบเท่ากับค่า A เท่ากับเท่าไหร่ ค่า A เท่ากับเท่าไหร่ค่า A เนื่องจาก G เนี่ยผมเขียนโน้ตไว้เลย A เนื่องจาก G เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นะครับงั้นสิ่งที่เราต้องการหาก็คือหาค่า A ใช่ไหม A ผมโน้ตก็คือเป็นหาค่า ชื่อมันก็คือ A ห้อยไว้ G นะจะได้รู้ว่านี่คือ A จาก G นะครับไม่ใช่ A 10,000 บาทที่โจทย์ให้มา เป็น A จาก G นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวค่า P ตัวนี้เดี๋ยวผมโน้ตเมื่อไหร่นี่คือ P จาก A นะครับไอตัวข้อ C คือ P จาก G นะก็คือจะได้เข้าใจว่ามันเป็นค่าเทียบเท่าจากอะไรจากค่ารายปีเทียบเท่าหรือค่าจาก G คราวนี้เราจะแปลง G มาเป็น A ละมันก็ต้องเป็นเอาค่า G ที่เรารู้ใช่ไหมคูณด้วยสิ่งที่การหาคือ A แล้วก็เรารู้ G ก็เป็น A ต่อ G ที่ I เปอร์เซ็นต์แล้วก็ N นะครับแทนค่าเข้าไป G คือ 2,000 นะครับ A ต่อ G เปอร์เซ็นต์คือ 11% นะครับแล้วก็ N คือ 15 ปีนะครับงั้นเราก็แทนค่าเข้าไปครับ ค่าตัวนี้จาก Excel ได้เท่าไหร่ จาก Excel โปรแกรม Excel คำนวณได้เท่ากับ นี่ เราจะหา A เรารู้ G 2,000 ตรงนี้เป็น 11% นะครับ 10% นะครับแล้วก็15 ปี 15 ปี ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 5.127 นะครับ 5.127 งั้นตรงนี้ก็ได้ 5.127 ก็แทนค่าเข้าไปครับก็ได้ 2,000 คูณด้วย 5.127 นะครับจะได้เท่ากับ 2,000 คูณด้วย 5.127 เท่ากับ 10,254 บาท ต่อปี150 บาทต่อปีตอบ เราก็แปลงกลับไปกลับมานะครับอันนี้แปลง G ไปเป็น A ละข้อ D แปลงไปเยอะๆทำไมเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูซิเทียบเป็นยังไง มาดูผลข้อ E ข้อให้วิเคราะห์ไง บอกว่าคำนวณมูลค่าเงินเทียบเท่าปัจจุบันนะครับคือผลรวมของค่าใช้จ่ายคงที่และค่าใช้จ่าย ส่วนเพิ่ม ถ้าเกิดว่าไอ ค่าใช้จ่ายที่มันมีอยู่เนี่ยมันมี2ส่วนใช่ไหมมีมาจากค่าใช้จ่ายคงที่แล้วค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่ม G นะครับเราในข้อ B กับข้อ C เนี่ยเราแปลงมาเป็นมูลค่าเทียบเท่า P หมดแล้วเทียบเท่าปัจจุบันหมดแล้วฉะนั้นไอ้มูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันของ2ส่วนเนี่ยจริงๆมันก็คือนะครับ หา P รวม P total นะ P รวมนะครับก็คือเท่ากับ P เนื่องจาก A นะครับ A P เนื่องจาก A P เนื่องจาก A นะครับแล้วก็บวกด้วย P เนื่องจาก G ที่เราหาได้ข้อ4นะครับ P เนื่องจาก A นี่คือข้อ B ใช่ไหม P เนื่องจาก A เนื่องจาก A ใช่ไหมข้อนี้แล้วก็ P เนื่องจาก G คืออันนี้ นะเราแปลงค่า G มาเป็น P ละนั้น P เนื่องจาก G นะครับ ฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ มูลค่าเทียบเท่า P เนื่องจาก A เราไปดูที่ข้อ B นะครับก็ได้ 71908.7 ได้ 71908.7 นะครับบวกด้วย P เนื่องจาก G P เนื่องจาก G P เนื่องจาก G ก็คือตรงนี้ 73742 นะครับ 73742 ซึ่งก็มาจากข้ออะไรข้อ 4 นั่นเองนะครับ742นั้นรวมกันได้เท่าไหร่ครับ งั้นมูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันทั้งหมดคือ71908 71908.7 บวกด้วย 73742 เท่ากับ 145650นะหรือ651อะไรผมปัดขึ้นเป็น651แล้วกันนะครับบาท ตอบนะครับ ตอบ บาท 145,651 บาท ก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เฉลี่ยเป็นรายปีไปแบบมีค่าคงที่ A 10,000 บาทต่อปีแล้วก็ส่วนที่เพิ่มขึ้น 2,000 2,000 เพิ่มขึ้น 2,000 4,000 6,000 8,000 เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ15 ปี เทียบเท่ามาเป็นมูลค่าปัจจุบันได้รวมทั้งหมดคือ 145,651 บาทนะครับ เทียบเป็นมูลค่าอย่างนั้นเทียบเท่ากันนะครับอันนี้ข้อ E แล้วก็ F ใช่ไหมข้อสุดท้ายเขาถามอะไรอีก เขาถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า เราดูเทียบเท่าปัจจุบันใช่ไหมแต่เราอยากจะรู้ว่า ถ้าเกิดเทียบเท่าเป็นรายจ่ายประจำปีล่ะเท่าไหร่จากส่วนที่มันเป็น A อยู่แล้ว 10,000 บาทเรารู้อยู่แล้วแต่ว่า รวมกับเทียบเท่ากับค่า G ที่มันเพิ่มปีละ 2,000 2,000 แล้วเทียบให้มาเป็นรายจ่ายประจำปีเท่ากันเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งเราหามาได้ในข้อ D แล้วใช่ไหมงั้นข้อ F คือหามูลค่าเทียบเท่ารายจ่ายประจำปี นะรายจ่ายประจำปีคือค่า A รวม ของค่าใช้จ่ายคงที่แล้วค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มนะครับฉะนั้นมันก็คือว่า ข้อ F เนี่ยคือหา A รวมนะครับ A รวมก็คือ total A รวม นะครับเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆมันก็คือเท่ากับ A นะครับที่ 10,000 บาทต่อปีเนี่ยที่โจทย์ให้มาคงที่อยู่แล้วนะครับบวกด้วย A ที่เทียบเท่าเนื่องจากค่า G นั่นเองที่เราหาได้จากข้อ D dog นั่นเองนะครับก็คือ1บาทตรงนี้นะนี่ AG นะครับฉะนั้นตรงนี้ A ก็คือ 10,000 บาท แล้วก็ AG คือ 10254 นะครับก็รวมกลายเป็นเท่ากับ 20254 นะครับ บาท ต่อปี ต่อ ครับ ฉะนั้นก็คือว่า เมื่อเทียบเท่าว่าค่าใช้จ่ายที่มันคงที่ 10,000 บาทแล้วก็บวกกับไอ้ส่วนที่เป็นเพิ่มขึ้นเนี่ยต่อปีซึ่งมันแปลงกายมาเป็นเทียบเท่าด้วยเหมือนกันเป็น A ด้วยเหมือนกันนะครับรวมกันก็คือเสมือนกับว่ามีการจ่ายตังค์ต้องมีค่าใช้จ่าย 20,254 บาทต่อปีนะครับเดี๋ยวไปครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า จากแผนภูมิใช่ไหมจากแผนภูมิของเราเนี่ย15 ปีนะ15 ปีจากเดิมเนี่ยมันมี A อย่างสมมติในข้อ E เนี่ยมันมี A อยู่นี่ A ใช่ไหม A ตรงนี้มา แล้วก็มันมี G โผล่ขึ้นมาตรงนี้ มี A แล้วก็มี G ใช่ไหมเราแปลงทั้งหมดเนี่ยเราแปลงทั้งหมดมาเป็น P แปลงทั้งหมด แปลงมาเป็น P รวมมาเป็น P เท่าไหร่ อย่างนี้นะครับนี่คือแผนภูมิลักษณะแผนภูมิ นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นของข้อ F ใช่ไหมเรามี15 ปีอย่างนี้15 ปี นะครับ15 ปี 0ครับมี A อยู่ นะครับ A อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัว G อยู่ตรงนี้ G นะครับ G งั้นไอตัว G เนี่ยเราแปลงมาเป็นเทียบเท่ามาเป็น A อีกก้อนหนึ่ง เทียบเท่ามาเป็น A อีกก้อนหนึ่ง เป็น AG ตรงนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับแปลง G ตรงนี้มาเป็น AG อีกก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้น A รวมมันก็เลย หรือ A total เนี่ย ก็เลยเท่ากับ A บวกด้วย AG นั่นเองนะครับถ้าเกิดดูปากแปลงเป็นรูปเป็นไดอะแกรมเป็นภาพอย่างนี้นะครับก็อาจจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็ เป็นลักษณะการวิเคราะห์ข้อนี้จะสลับซับซ้อนหน่อยนะครับแต่ก็จะเป็นข้อเริ่มต้นที่เราจะต่อไปในหัวข้อต่อไปนะครับก็นักศึกษาก็ลองฝึกดูนะครับ